อ้า พังอีกแล้วเหรอ มาดูไฟ มาดูไฟ ตายห่าตายยกครัวกูว่าตายยกครัวตายตายตาย ตอนนี้หนูได้สร้างอาณาจักรเอาไว้ หนูดูแลทุกคนในนี้ แหละเราดูไม่ผิดหรอกเราพยายามที่จะผลิตสาวน้อยออกมาให้เยอะๆเท่าที่จะทำได้นะคะจริงๆอ่ะมันฟุกแหละคือหนูเองอ่ะจริงๆอ่ะหนูอยากได้ลูกผู้ชายแต่หนูได้ลูกผู้หญิงมา ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีลูกเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็คือเงินเราอ่ะมันเหลือน้อยมากเลยเหลืออยู่ 2,600 เว้ยแล้วก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงเอาพ่อแล้วพ่อไม่อาบน้ำให้ลูกอ่ะแล้วยืนเอ๋ออะไรใต้ต้นไม้ก่อน ไปอาบน้ำสิเอา อันนี้คือ หนึ่งในสมาชิกคือคุณบลูมอร์นิ่งไปอาบน้ำให้ลูกลูกจะตายห่าแล้ว อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันนี้หนูจะอาบน้ำให้น้อง เราจะอาบน้ำให้น้อง พ่อมึงอ่ะไป เอาลูกไปอาบน้ำสิเอาแล้วมึงจะเอ๋ออะไรเนี่ยเอาพ่อเป็นอะไรอ่ะมันใช้สูตรเหรอเขาใช้สูตรกันเหรอหนูไม่รู้เว้ยว่าเขาใช้สูตรอะไรเว้ยแต่แบบหนูก็ใช้ชีวิตปกติในนี้แหละเล่นเกมปกติไปเรื่อยเอาทำกับข้าวกินแบบเร็วๆก่อนแล้วกันแล้วจะได้ไปอาบน้ำให้หลานอะไรกันไม่รู้หิวก็หิวจะต้องใช้ไปอาบน้ำหลานอีกโอ๊ยจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วแล้วเด็กไปไหนเนี่ยลูกไปไหนอ่ะแล้วแกไม่อาบน้ำเองวะ เดินไปสิ อาบน้ำด่วนต้องไปโรงเรียนโอ้วันนี้ไปโรงเรียนสายแน่เลยโอ๊ยฉันจะไปโรงเรียนสายเพราะแกเนี่ยไอ้ฟู อาบน้ำเสร็จหรือยังอ่ะจะตายแล้วนะแม่แล้วทำไมแม่ไม่ดูล่ะทำไมแกไม่ดูน้อง ทำไมแกไม่ดูน้องแกนั่นแหละ มันเอาลูกเดี๋ยวนี้ไปเอาลูกไปไปนอนแกต้องไปนอนได้แล้วโอ๊ยทำไมบ้านนี้ดูยุ่งจังเลย แม่ หนูอยากนอนแล้วพอไปนอนหน่อยจะตายห่าอยู่แล้วนี่ แม่ไม่สนใจหนูเลยอ่ะ คือตอนนี้หนูไม่รู้ว่าน้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะจริงไปนอนเองก็ได้ไปนอนเองไป ไปนอนเองไปแม่งไม่สนใจละ พ่อมึงแม่มึงห่วงพ่อเนี่ยพ่อมึงก็ไม่สนใจมึงดูดิชีวิตมึงเป็นไงอ่ะเป็นกรรมจริง คือ หนูก็ไม่เข้าใจนะว่าหนูเล่น The Sims แล้วทำไมหนูรู้สึกจนลงเรื่อยๆ นี่ยังไม่มีใครได้กินข้าวเลยนะคะตอนนี้คือหิวกันมากๆเลยแล้วก็ต้องไปทำงานกันหมดแล้วซึ่งป้าคนนี้คือคนที่มากับ คนเนี้ยนะเนี่ยป้าคนเนี้ยคือคนที่มากับลูกเขยก็คือเป็นน้องเขยคนนี้เป็นน้องเขย แล้วอยู่กันตั้งนมนานไม่ทำอะไรกันเลยเหรอก็คือต้องรอให้เข้ามาดูเหรอถึงจะทำได้เป็นบ้านที่แปลกมากเลยค่ะมีประตูอยู่ทุกมุมบ้าน หนูไม่รู้หนูจะสร้างยังไงให้มันพออยู่ไง เข้าใจหนูใช่ปะ อ๋อที่น้องเศร้ากันเพราะว่า โสอ่ะเขาเพิ่งตายไป ก็คือตัวบูมอร์นิ่งอ่ะ ไม่ใช่บูมอร์นิ่งเพิ่งตายไปตายในห้องนี้เลย โคตรน่ากลัว ตายในห้องนี้ ส่วนบูมอร์นิ่งตายเพราะว่าอยู่มานานแล้วค่ะ วาดรูปขายเหรอ ที่ว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะ สอนหนูเล่นหน่อยดิ หนูไม่รู้หรอก หนูเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก เอาจริงอ่ะ แต่แค่แบบฝึกเล่นก็พอเล่นได้อยู่ แต่ว่าเรื่อง trick เรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยรู้ มันมี mod เสื้อผ้าใช่ไหม หนูเคยเห็นอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลยค่ะ เรื่อง mod ก็คือลองมาเล่นลองศึกษาเล่นดูเพราะว่าหนูเพิ่งจะมาเล่น The Sims เนี่ย จริงจังก็เพราะช่วงเนี้ยแหละ หนูอยากรู้ไงว่าแบบมันเล่นยังไง หนูไม่รู้ว่ามันทำชั้นสองยังไงอะหนูไปเห็นบ้านคนอื่นมา เขาทำสองชั้นกันสวยมากเลย มีทางเข้าบ้าน มีอะไรเยอะแยะแบบคือเป็นบ้านจริงๆอะวันนี้หนูจะ commitment กับใครสักคนหนึ่งดูหนูเลี้ยงลูกดิ บูมอร์นิ่งคือแม่ของพวกเนี้ย แล้วคือดู <laughs> หนูเลี้ยงลูกดิแม่งอ้วนกันหมดทุกคนเลย มันน่าจะต้องมีสองชั้นนะคะ เพราะว่าชั้นเดียวน่าจะไม่พอ แต่มันเล่นเพลินมาก หนูเล่นแป๊บเดียวคือประชุมเสร็จแล้วอะ เบลล่า go to sleep เร็วๆ อย่าต้องให้พูดมาก เดี๋ยวจะสั่งสกายไปตบ เศร้ามากเลยเพราะว่าแม่เพิ่งตายไป แล้วพี่สาวก็ฉันก็ตายไปด้วย ฉันเศร้าไม่ไหวแล้ว <sighs> กินข้าวดีกว่า ทำไมฉันได้กลิ่นแปลกๆ โอ้ ทำไมกลิ่นแม็กชีสมันแปลกๆไป จริงเหรอ หนูลดหุ่นได้เหรอต้องรีบกินแล้วจะไปอาบน้ำมีสูตรเพิ่มเงินด้วยนะคะ จริงปะ ที่ตอนนี้แกยังเศร้าอยู่เปล่าอ่ะ ก็นิดหน่อย สรุปมึงโมโหหรือมึงเศร้าวะ กูเริ่มไม่เข้าใจแล้วทำไมแต่ซิมมันชอบคลอดลูกในห้องนั่งเล่นหนูไม่เข้าใจอาบน้ำดีกว่าค่ะ ล้างจาน หนูจะบอกว่า ตัวนี้กลัวผีมาก หนูไม่เคยเล่น The Sims ตัวไหนกลัวผีขนาดนี้มาก่อนเลย นิสัยของสกายคือกลัวผีมากเอะอะนิดหน่อยก็กลัว ขนาดไม่มีคนตายที่บ้านยังกลัว เหมือนม้าเลยม้าไม่เหมือนหนูเลย <laughs> บ้านหนูเหมือนไม่เหมือนบ้านพักคนชราเลย <laughs> ทุกคนกลับบ้านแล้ว อันนี้คือหนุ่มๆคือหล่อมาก คนนี้คือพ่อของ After Morning กับ Sky Morning <laughs> คือหล่อมาก ตอนหนุ่มๆคือหล่อแบบหุ่นดีมาก คนนี้นะ คนนี้ต้องไปอาบน้ำวิ เขาจะวูฮู้กันอ่ะ เขาจะวูฮู้ ทำไมมันเรียกร้องความสนใจกันจังวะเวลามันเศร้าอ่ะ หนูไม่เข้าใจเลยว่ะ มันไม่มีซิมที่ขยันเลยอ่ะในบ้านหนูอ่ะ มีแต่คนขี้เกียจ งงมากเลย ถ้าไม่สั่งก็คือไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ อะไรจะขนาดนั้นเราไม่รู้ หนูว่าลุงคนนี้น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะ จริงเหรอ นี่ไปรู้สูตรมาจากไหนนะฮะ นอนหิว หาข้าวกินเองไป ดูบ้านนี้ต้องดูแลตัวเองนะ นี่เล่นเดอะซิมมาหลายปีแล้วค่ะ หนูขอโทษละกันที่หนูเพิ่งเล่นน่ะก็อย่าเล่นเพิ่งได้เล่นนะขอโทษได้ไหมล่ะสนุกสนุกมันเล่นเพลินเหมือนบ้านเช่าเลยอะเอาจริงก็เหมือนนะไอ้นี่พูดว่าบ้านเหมือนบ้านเช่าคือจริงๆอะห้องครัวมันสวยกว่านี้นะแต่มันพังบ่อยมากเลยอะหนูก็เลยแบบเซ็งว่ะ เราซื้อห้องครัวใหม่ตลอดเลยก็เลยทำแม่งสอบไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ขี้กลัวสองพี่น้องคู่เนี้ยคือขี้กลัวทั้งหมดเลยทั้งสองคนเลยแต่ตัวนี้ไม่รู้น้องคนเล็กไม่รู้จะกลัวเปล่า Clean up โตมันจะสวยปะวะเนี่ย โอ๊ยในบ้านมีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลยฉันเบื่อมากเลยเนี่ย ฉันเบื่อมากเลย ไม่มีแต่ผู้หญิง
Tharb Fenib.
แกก็พูดได้ดิแกมีผัวแล้วว่ะ ฉันน่ะยังซิงอยู่เลย ฉันหุ่นเท่าเธอแล้วขนาดฉันยังไม่มีลูกนะเนี่ย เบื่อไม่ไหวเลย ก็ว่าไปจ็อกกิ้งแล้วนะ ก็ยังไม่หาย ร้องไห้ไปเลยเอาให้น้ำตามันท่วมโลกไปเลยต้องซื้อไม่ไหวแล้วอันนี้ก็เดินทั้งวันเลยตาก็ไปดูหลานเลย ตาไปเล่นกับหลานไหม โอ้ยฉันจะทำการบ้านแล้วนะเอาเด็กไปไกลๆหน่อยปวดหัว โอ้ดูตาเล่นด้วยนะโอ้มาเล่นเลยหลังกูก็จะหักอยู่แล้วมึงก็เล่นอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยข้าวกูก็หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำงานกูก็ทำเนี่ย เงินก็ไม่ช่วยหากินนมก็กินฟรี ความหายนะหนูเล่นแต่สิบคนหัวร้อนมาดูครอบครัว เจ๊ อย่าเพิ่งกวนได้ไหมเศร้าเลยเนี่ยทำกันบ้านอยู่อ๋อกลัวกลัวกลัวแม่งทั้งวันเลยปอดแหกสิเป่งเลยมึงกระโดดทับผีทีเดียวผีมึงก็ตายแล้วดูหุ่นตัวด้วย ดูหุ่นมึงด้วย บูลลี่มากเลย มันมีประตูเชื่อมมาหากันอุ๊ยสกายโตเป็นสาวแล้ว อ๋อวันนี้วันเกิดสกาย กลัวอะไรกันอะทำไมในบ้านกลัวกันหมดเลย นี่รอให้สกายโตเต็มตัวแล้วเราจะเอาสกายไปแปลงโฉมกัน ฉันวันเกิดฉันจะผอมลงรอดูแล้วกันนะตา รอดูได้เลย
Lasarak.
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
Amkaro.
เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินไปวิ่งไป
Floopy.
ไป
Rogaba.
ฉันจะไปวิ่งแล้วไป ฮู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  ถ้าฉันรวยฉันจะสวยให้ดูน้ำตา ตายหาแน่ตายหาแน่ตายหาแน่เดิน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 หัวไฟไหม้แล้วมึงจะเข้ากันไปทำไม อ้าย โอ้ What the ฉันไม่อยากได้แบบนี้แล้ว ฉันไม่อยากครัวพังอีกแล้ว แกเข้าใจไหม ไปมีลูกอีกคนนึงไป ที่รักเราอยากมีลูกอีกคนนึงแต่ว่าครัวเราเพิ่งพังไปนะที่รักไม่เป็นไรเลยที่รักเรามีลูกได้ ครัวพังแต่ว่า ของเรามันยังปกติดีไง ครัวค่อยมาเคลียร์นะแป๊บนึงก่อน ขอทำเค้กก่อน พอน้องโตเป็นสาวปุ๊บใช่ป่ะเราก็จะได้รู้ว่าน้องโตเต็มวัยจริงๆอะน้องเป็นยังไง เอาเค้กสีขาวแล้วกัน โอ๊ย นี่ก็ร้องไห้ทั้งวันเลย <laughs> ทำไมทุกคนดูสู้ชีวิตจังวะ อ้าว อันนี้ก็ไม่สนใจลูกเลย ยูฮูไม่สนใจลูกแล้ว ยูฮูเสร็จแล้ว เอ้าไหนว่าง่วงอะง่วงก็นอนดิ ต้องมาดูลูกใช่ไหม เอ้า แกไปทำเค้ก แกทำเค้กไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันไม่ทำวะ มันไม่ตามใจหนูวะทำไมมันเป็นอะไร มันไม่ตามใจหนูเลยดิ แกจะมาดื้อด้านกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ มาทำกับข้าว เดี๋ยวนี้ น้อง รอก่อนนะพอดีว่าพี่จะต้องทำเค้กอ่ะ มันจะวันเกิดแล้วอ่ะทำได้ปะหรือว่าทำได้แค่ยืนตัวเหม่งอยู่ตรงนั้น ยืนไปก่อน อาบน้ำให้หนูหน่อยได้ไหม อ้าว นี่ไงเค้ก อ้าว ที่คุยกันมันไม่ใช่แบบนี้นี่นะ อ้า พังอีกแล้วเหรอ มาดูไฟ มาดูไฟ ตายห่าตายยกครัวกูว่าตายยกครัว ตาย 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 ฉันยังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะ ฉันจะเป่าเค้กก่อน เป่าเค้กไม่สนใจแล้ว ทำไมเทียนมันใหญ่จัง เอาเราจะยืนทำอะไรกันเล่า โทรดิ โทรก่อน เร็ว โทรศัพท์นี่ โทร บอกให้โทรศัพท์ไง เออ ก็แค่นั้นแหละ อะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้นเหรออ่ะรีบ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 เข้ามา หัวไฟไหม้บ้านหมด ไหม้ทั้งบ้านอะ ช่วยด้วยค่ะพวกเรากำลังจะตายเพราะว่าพวกเรายืนดูไฟไหม้อย่างเดียวเลยค่ะ ดู โง่หลายตายซะ ไหม้หมดเลย เราจะอธิษฐาน make a wish ขอให้เตาแก๊สที่บ้านไม่ไหม้อีกแล้วนะคะ ขอให้หนูผอมลง แต่กูจะกินเค้กก้อนนี้คนเดียวทั้งหมดเลย โตแล้ว เอาความ popular ก่อนได้ไหม เอา popular เอา popular ก่อนเพราะว่าจะไปแปลงโฉมจะบินไปเกาหลี เป็นดาราดังเลยมะ มันเป็นดาราดังได้เหรอ ถ้าหนูอยากเป็นดาราหนูต้องทำไง หนูต้องเอาอันไหนมันเอาอันไหนมาผสมอันไหน แล้วหนูจะศัลยกรรมแล้วหนูจะไปเกาหลี แล้วหนูจะผอมลงเพราะว่าหนูจะไปดูดไขมันฉีด fat ขึ้นในส่วนที่ต้องเติมเต็มเอา fat ตัวเองมาเติม นี่แล้วก็เน่า ถ้าเป็นดาราหนูต้องเป็นยังไง ต้องเลือกอันไหน มันต้องมีภาคเสริมเหรอ อ๋อ มันต้องมีสูตรไม่เป็นไร ขอดังในไอจีก็พอแล้วกันเนาะ ใช่มันต้องสวยหนึ่ง ก็ต้องคุยเก่งแล้วก็เป็นคนโรแมนติกเอาเท่านี้แหละ ใช่เป็นคนโรแมนติก อ่ะทุกคนกินเค้กกันด้วยนะคะทำเค้กไม่ให้น้องอิ่มเอ้ยไม่ให้น้องหิวบ้านพักคนชราดีๆนี่เอง แล้วโกรธเรื่องอะไรเล่าไม่ต้องนอน ไม่ให้นอนจะพาไปทำศัลยกรรมเดี๋ยวรอดูเข้าห้องน้ำทีเดียวฉี่ทีเดียวผอมเลยรอดูนะ